ไง
อ่า
ขอนิดนึง
อ่ะมาอัปเดตชีวิตเธอบ้าง
อ่ะ
เป็นไงบ้างนอกจากงานพิธีกรแล้วตอนนี้ละครแน่นเหมือนกันได้ข่าว
ละครแน่นมากเลย
เออ
<laughs> ช่วงนี้คิวค่อนข้างแน่นนะมัน ชนมาจากตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตั้งแต่ซุปตา2550ลากมาเดี๋ยวยังถ่ายไม่จบเลย
อ่า
เดือนนี้เลทนิดหน่อยเนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเดือนนี้ผมเปิดอีก2เรื่อง
อ่า
ก็จะแบบชนกัน7วันไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว <laughs> ก็ถ่ายละครกันยาวๆ
อย่างปีนี้มีทั้งหมดรวมๆกี่เรื่อง
หนัง
เอาละครก่อนอย่าเพิ่งไปหนังสิ
ไม่โอเคขอโทษละคร3ฮะถ่ายนะละคร3แล้วก็
เออ
หนังอีก2ครับ
ก็ห้าเรื่อง
ใช่
ละครสองเรื่องที่จะเปิดใหม่เป็นยังไงบ้างเรื่องอะไรยังไง
ครับอีกเรื่องนึงเดี๋ยวบวงสรวงและอีก2วันเรียนเชิญทุกคน <laughs> ไปปะเนี่ยแหมไม่ต้องมาทำขำเลย
เอาไม่ใช่เขาเชิญภายใน
เขาไม่เชิญเขาเลือกเชิญ
ใช่หรอ
เออเขาเชิญภายใน
เออเขาภายในจ้า
ไม่ต้องมาชวนฉัน
ครับ
อย่าไปโกรธฉันค่ะ
งั้น เดี๋ยวฉันไปช่องเดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวฉันบอกว่ามีนเชิญ
เออ
ได้ไหม
ค่ะ <laughs> ย่าบาหยันมาแล้วนะ
เออย่ามาแล้ว
ลมแรงแล้วนะ ครับ
อ่ะแบบ
ละครนะจนกว่าเราจะได้รักกัน
อืม
ครับผมก็ร่วมงานกับพี่หมาก
อ่า
พี่ยาย่าแล้วก็พี่แพร
อ่า
ครับผมแล้วก็มีนก็เปิดกล้องและปลายเดือนนี้ครับผมบวงสรวงกันอาทิตย์หน้าและอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นพีเรียด
อ่า
เล่นของผู้จัดเป็นพี่เมย์เฟื่องอารมณ์ครับ
อ่า อันนี้พีเรียดเรื่องแรกของมีนเลยหรือเปล่าที่เป็นผู้จัดเลยเออ
ใช่ ชีวิตนี้ไม่เคยคิดเลยนะว่าตัวเองจะเล่นพีเรียดได้ตอนเขาชวนมาผมก็แบบ
เออ
ถูกคนนะ ผมได้ใช่ไหมพีเรียดผมได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราดูลุคดู บทอ่านอะไรทุกอย่างก่อนรับแล้วก็ทุกอย่างโอเคเราคิดว่าเราไปจุดนั้นได้เรา เข้ากับบทได้อะไรเงี้ย
ทำไมคิดว่าเราจะเล่นพีเรียดไม่ได้มินเพราะแบบลุคของเราหรือว่าเพราะอะไร
มี2อย่างนะอย่างแรกหน้าตีเลยยุคนั้นแต่เขาก็บอกว่าอ๋อโอเคยุคนั้นคนเขาเริ่มโล้สำเภามาแล้วก็โอเคอาจจะมีคนจีนอยู่บ้างอย่างที่2อะพีเรียดอะเขาชอบเซ็ตผมเปิดใช่ป่ะ
เออ
เออ
ผมหัวเถิกไง
เออ
อันนี้คือคิดว่าจะเล่นไม่ได้อย่างนี้เหรอ
เออ กังวล
ใช่แอบไปกระซิบกับผมถามอย่างแรกเลยใครทำผมครับ
เออ เออ
เออ
อ๋อรู้แล้วแม่หมูทำผมไปแม่หมูเราทำทรงอะไรกันดี
เออ
คุยกันแล้วโอเคไปได้โอเคเอา <laughs> ก็เลยรับ
บทนี่มันพีเรียดขนาดไหนอะยุค
ครับ
เออมันเป็นยุคไหนอะที่แก
ประมาณไหน
ไม่พีเรียดมากไม่พีเรียดมากยุคแบบเจ้าพระยาอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ได้เก่ามากเท่าไหร่แต่ด้วยภาษาด้วยอะไรหรือว่า
เออ
บรรยากาศอะไรเงี้ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆ
อืม character จะเป็นยังไงอะบอกได้ไหมนิด
ยังบอกไม่ได้
อืม
เดี๋ยว
ชื่อเรื่องเอาชื่อเรื่องให้
ชื่อเรื่องก็ยังบอกไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม
เออ
ยังไม่รู้
ถึงว่าจะตอบอย่างนี้
แต่ว่าพอได้อ่านบทแล้วใช่ไหมว่า dialogue มันจะพูดคำประมาณ
อืม
อ่านแล้วฮะอ่านแล้วฮะคำก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะถ้าถามผมก็อยู่ในยุคนี่แหละยุคแบบก่อนหน้านี้สักหน่อย
ไหน
รัตนโกสินทร์ตอนต้นตอนปลาย
ประมาณตอนต้นนะครับ ประมาณแบบช่วงแบบรอ ช่วง range ประมาณ1 ถึง 5อะไรช่วงนั้นก็ไม่ได้เก่ามากเท่าไหร่
แอบกลัวไหมว่าเป็นพีเรียดเรื่องแรกเลยกำลังวางไปเลย
กลัว กลัวคือ พอมันถ่ายหลายเรื่องด้วยอะแล้วเราก็ต้องสวิชอารมณ์หลายหลายอันหลาย character ด้วยเงี้ยก็กลัวแล้วก็พอเป็นพีเรียดเราก็อยากทำให้มันดี ทุกเรื่องแหละเราก็อยากทำให้มันดี ก็เป็นเรื่องที่ ก็กลัวเหมือนกันครับ ก็ไปพยายามใช้เวลากับมันเยอะ
เรื่องนี้ประกอบกับใคร
ร่วมงานกับพี่เมย์ด้วยนะ
ๆอะไรนะ
ร่วมงานพี่เมย์แล้วประกอบกับใคร
เออ
อะไรนะโทษทีครับ
เรื่องนี้อ่ะร่วมงานกับพี่เมย์ที่เป็นผู้จัดแล้วใช่ไงประกอบกับใคร
ครับ ฮะอะไรนะประกบกับใครอ๋อยังบอกไม่ได้อะ
เออ อ้าว
อืม
แต่
ใช่ยังบอกอะไรไม่ได้เลยเรื่องเนี้ย
เออเออ
ยังไม่ได้เจอใครด้วยนะแค่แบบรับเล่นมาแล้ว
เออ
แล้วก็เดี๋ยวรอไปเจอวัน fitting วันอะไรเงี้ย
เออทีเดียวแต่ยังไม่ได้ fitting
พี่เมย์ อืม
ยังครับ
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่จะบวงสรวงเร็วๆนี้
fitting เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอบวงสรวงวันที่8เนี่ยฮะใช่
fitting อ่า
แต่พี่เมย์โหดนะกลัวไหม
นี่สลับคิวกันเรื่องไหนกันแน่แล้วเนี่ยมีแต่
คือของพี่เมย์ตอนแรกผม ก็กังวลแล้วก็ตอนแรกเกือบไม่ได้รับนะเพราะว่ามันคิวมันไป
อ่า
ชนใช่ไหม
ชนกับ จนกว่าเราจะได้รักกัน แต่ว่าโอเคเขาก็โทรมาคุยกับทางพี่สนุกทางอะไรก็แบบ ปรึกษากันอย่างดีอะไรเงี้ย
อ่า
ก็โอเค แล้วก็คุยผมคุยกับพี่เกตไง
อ่า
พี่เกตเขาก็บอกว่าเฮ้ยมีนต้องรับว่ะ
อืม
ถ้าของพี่เมย์ยังไงก็ต้องรับอะไรเงี้ยก็โอเค
อ่า
เชื่อลูกพี่
เออ
<laughs> ด้วยความที่คิวมันชนกันเรากลัวแบบว่า character มันจะแบบมันนี้กันไหมอ่ะ
นั่นแหละเราจะสวิง
เออ
กลัวกลัวครับแต่ว่าเคยผ่านมาแล้วช่วงก่อนนะเนี่ยช่วงก่อนที่จะเข้าช่อง3มันก็มีปัญหานี้เกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไปจัดการไปเจอวิธีการดูแลตัวเองในการสร้างอารมณ์อะไรเงี้ยมาแล้วไปปรึกษาครูมาแล้วผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร หาวหาว
รู้
ไออีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะบวงเร็วๆนี้
ครับจนกว่าเราจะได้รักกัน
กับ เออ
ฮะ
มากับยาย่า
ใช่
เออมาบอลในเรื่องของมีนเป็นยังไง
เป็นพูดได้อย่างพี่นุก
พูดได้แล้วสิจะบวงอยู่แล้วนี่
เขายังไม่บอก character ขนาด
เขายังไม่ให้บอกใช่ไหม
เออ character ขนาดเขาอาจจะพูดวันนั้น
เป็น พูดกว้างๆแล้วกัน
เออ
character แบบ หนุ่มโอปป้าแต่ว่า จริงๆลึกๆแบบเป็นคนที่รักความถูกต้องอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ได้ประมาณเนี้ยแล้วก็เล่นเป็นเพื่อนพี่หมาก
อืม
ก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าอายุก็ค่อนข้างห่างกันประมาณนึง ก็แบบ3 4 5 ปีอะไรเงี้ยเราก็กังวลนิดหน่อยเสร็จพอผมไปเวิร์กช็อปวันแรกเขาบอกว่าเออมีนอาจจะขอปรับอายุขึ้นหน่อยนะคือในเรื่องอ่ะอายุประมาณ27
อืม
28อะไรเงี้ยก็ห่างกับเราประมาณ4
อืม
ปีเนาะเขาบอกขอปรับเป็นสัก30แล้วกัน ผมบอกแล้วผมจะได้เหรอพี่นกคุยกับผมกับพี่นกผมจะได้เหรอพี่นกบอกโอ้ยตัวจริงแก่ตาย <laughs> พูดเงี้ย <laughs> ช่วงนี้มีแต่คนทักว่าผมแก่แก่กว่าอายุ
เสีย self ไหมเสีย self ไหม
ไม่เท่าไหร่ก็ดีก็ดีก็ดีก็แบบ
เออ ก็ดูมีภูมิฐานไง
ดูภูมิฐานไงเออ
โอ้
เออ
อะไรพี่โนนะพี่ต้องมา
ไม่ถามสักคำ พอแหมอยู่หันมา
อ่ะรู้สึกตัวเองไหมว่าตัวเองดูมีภูมิฐานมากขึ้น
เออ
ก็อาจจะแบบโตขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ทิ้งวัยรุ่นไปแล้ว
ก็ดีนะ ผมว่าเพราะว่าผมก่อนหน้านี้ผมก็ติดกับซีรีส์วัยรุ่นมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
พอมาได้รับ character โตๆหน่อย ผมว่ามันก็อาจจะเปลี่ยนภาพให้ดูหลากหลายขึ้นอะไรเงี้ย วันหนึ่งอาจจะกลับไปเล่นเด็กนักเรียนอาจจะได้อยู่มั้งอะไรเงี้ย
ไม่ได้แล้วแหละ
ไม่ได้แล้วแหละ
มันก้าวข้ามมาแล้ว
<laughs> โอเค ก็โตได้แล้วแหละ
เออเป็นไงบ้างพอเราต้องมารับบทโตขึ้นอะไรโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยในชีวิต
อะไรตรง
เอาก็บอกให้อัปเดตไงว่าอะไรโตขึ้น
แหมเราขยี้แต่ละคำนะ ก็ดีครับ ผมว่าพอบทมันโตมันก็ได้เล่นอะไรที่มันแบบเป็นผู้ใหญ่มี อะไรที่มันแบบหลากหลายที่มันสนุกมากมากขึ้นเรื่อยๆนะก็ดีอะชอบ
ยากไหมอ่ะมีนมันต้องปรับลุคอะจาก เมื่อกี้เราพูดเองว่าเราอยากเล่นบทนักเรียนใสๆมาแล้วพออยู่จะต้องเป็นผู้ใหญ่แล้วปรับลุคอะมันก้าวข้ามความเป็นเด็กอะ
ใช่ ก็มีความยากบ้าง คือด้วยความเป็นเด็กมันก็มีความแบบง้องแง้งได้บ้างอะไรได้บ้าง พอโตขึ้นมันก็ต้องยิ่งพอมาอยู่ในละครเงี้ยมันก็ต้องมีความนิ่งขึ้น กาวกลาวขึ้นอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นอะไรที่ ต้องใช้เวลาประมาณนึง แต่ว่าก็โชคดีครับของเรื่องใหม่จนกว่าเราได้รักกันเนี่ย ก็ได้ไปเวิร์กช็อปหลายครั้งแล้ว ได้ไปหา character ไปลองใช้ชีวิตเป็นตัวละครอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ใกล้แล้วฮะ เดี๋ยวเปิดกล้องน่าจะโอเค
มีคิดยังไงกับแบบแฟนคลับบางส่วนก็ยังติดภาพแบบเด็กๆของเราอยู่เนี่ยยังไม่หลุดจากตรงนั้นมาอย่างเงี้ยอืม
โอเคนะ ไม่ติดเลยเท่าไหร่ ก็เป็นโพลูกได้อยู่ไหม
เออ
ยังพอเป็นลูกได้อยู่นะ ก็คือผมว่าได้หมดอะอยู่ที่ว่าแฟนคลับเขาคิดยังไงกับเรามากกว่า แต่ผมชอบให้ตัวเองแบบสามารถที่จะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ไปได้เรื่อยๆ
อืม
อันนี้เป็นเด็กได้
อืม
อันนี้โตได้ เขาติดภาพเราเป็นเด็ก วันหนึ่งเขาเห็นงานเราโต
อืม
แล้วเขาไปดูแล้วเขาเชื่อ เราก็รับได้ แต่ทุกงานเรา สิ่งเดียวที่เราคาดหวังคือให้เขาเชื่อว่าเราเป็นตัวละครนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
อ่ะเอาเรื่องรับปริญญาเลยนะครับ
เข้ามาเลยค่ะ
อ่ะเออ
จบแล้วนี่ถ้าพร้อมแล้ว
จบแล้วสักที
รับปริญญาแล้ว
เออหนังสองเรื่อง
เออ แต่ว่า
ซอย
ซอยหน่อย
ไปไหนกันต่อเห็นเขาบอกว่ามีหมาย
อ่ะเก็บให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวหนูจะขอเปิดหน้าตู้ของนางแป๊บนึง
เออมีหมายเยอะมากวันเนี้ย
วันนี้วันดีเหรอ
ทีนี่3 นาทีนี่ผมฝากแล้วนะ
ไปตัดก็ครึ่งนาที
ชะนีนี่3 นาทีของคุณวิทย์เหรอคะตั้งครึ่งชั่วโมงอะ
เออไม่ครับ
โอ้ย
ไม่เอา
ผมนั่งคุยอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่อย่างนั้นเลย อ่ะ
มา
อ่ะเชิญย่าลงค่ะเชิญย่าลงก่อน
ย่าบาหยัน
รู้ด้วยเลย
ไม่ได้แกล้ง
ไม่ดูด้วยอ่ะ